จากเมนูยอดฮิตสู่เมนูสร้างอาชีพห่อหมกกระทะทำง่ายไม่ต้องนึ่งหอมใบตองไปทำกันค่ะ ผสมพริกแกงเผ็ดไข่ไก่และกะทิด้วยใช้กะทิแท้เรียวไทยเพราะเขาคั้นจากมะพร้าวสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย ผงปรุงรสและซอสหอยนางรมคนส่วนผสมให้เข้ากันดีใส่หมูเด้งเพิ่ม texture ความหนึบหนับและตามด้วยใบมะกรูดซอยจากนั้นก็เตรียมกุ้งปลาหมึกหรือเนื้อสัตว์อื่นๆตามชอบกะหล่ำปีโหระพาหรือผักหวานตามฤดูกาลพริกแดงใบมะกรูดห่อหมกต้องกินคู่กับน้ำปลาพริกใส่หอมกระเทียมบีบมะนาวนี่อร่อยสุดและอย่าลืมไข่ต้มด้วยนะคะผสมกะทิแท้เรียวไทยกับน้ำแป้งข้าวโพดเป็นกะทิสำหรับราดหน้าจากนั้นก็เตรียมผัดกุ้งปลาหมึกผัดให้สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะแล้วตักพักไว้ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนวางใบตองตามด้วยกะหล่ำโหระพาผักหวานราดน้ำห่อหมกปิดฝาสามนาทีเปิดฝาใส่กุ้งปลาหมึกและเนื้อปูหรือเนื้อสัตว์อื่นๆตามชอบราดหน้ากะทิพริกแดงและใบมะกรูดซอยปิดฝาต่ออีกหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้วค่ะตักโปะข้าวได้เลยกระทะหนึ่งใช้เวลาประมาณห้านาทีใครหาเมนูสร้างอาชีพลองทำดูนะคะตัวห่อหมกจะหอมใบตองย่างกระทะเสิร์ฟคู่ไข่ต้มราดน้ำปลาพริกเยอะๆห่อหมกรสชาติกลมกล่อมหวานมันกะทิอร่อยค่ะ